วันนี้โชว์แรงไปหนึ่งตา นี่ผมยังกากอยู่ยังไม่ค่อยเก่งแรงโกอยู่เลยแรงโก มีคนบอกแรงโกมันเล่นง่ายแต่ฝีมือผมแบบมันไม่ค่อยได้อะ แต่ก็ว่ามันก็สนุกสนุกก็เล่นชนะเยอะอยู่ ชนะไปเรื่อยๆแต่ขี้เกียจ เมื่อไหร่เอ็ดลาสมันจะมาอยากรู้อะทุกคนรู้ไหม ไม่รู้นี่ก็หนึ่งไอเนี่ยนะ หนึ่งพฤศจิกาแต่ยังไม่มา เออไอกล่อง ห้าร้อยสิบเพชรนี่ทุกคนได้กันเท่าไหร่ผมก็ได้ร้อยสิบห้าร้อยสิบละเผื่อมีคนโชคดีอะ เผื่อมีคนโชคดี อ่ะ ปึ๊บเดิน เผื่อมีคนโชคดีแบบ ได้มากกว่าห้าร้อยสิบแบบเนี้ยน่าตึงจัด โชคน้อยมากเลยนะกับการได้ มากกว่าห้าร้อยสิบเนี่ย แบบมันประมาณสามเปอร์เซ็นต์เลยอะมั้งก็ไม่ได้ไปดู ดูแหละแต่จำไม่ได้ โอ้ไม่กดกันวะ เอาเบลนผมเล่นแต่ตัวนี้นะ ผมว่า skin นี้มันเท่นะของผมแบบมันแปลกๆอ่ะไม่ค่อยเท่ แต่ถ้าเลือก skin นี้ผมชอบมากกว่า เอา skin นี้ดีกว่า นี่ไม่เห็นเท่เลยเลยมีความ ใครมีความรู้สึกเหมือนผมอะ แบบมันดูแบบมันตุ๊ดไงไม่รู้ว่าชมพูชมพูอ่ะ เข้าใจได้ว่ามันคือไอ ชาร็อกอะแต่ยังไงก็ชอบแบบนี้มากกว่า ชอบแบบไม่ชอบ ไม่ใช่ชอบแบบนี้มากกว่า ชอบอ่าไม่ชอบ skin นั้นอะ เราชอบ skin ไหนมากที่สุด ที่โตะเหรอ ทำไมทุกคน ทำไมผมเล่นเคยเล่น skin คิริโตะอยู่อ๋อคิริโตะใช่ไหม เล่นแล้วเพื่อนผมบอกว่า ทำไมพอใส่ skin แล้วรู้สึกมันแรงขึ้นฮะ ก็งงไปพักหนึ่ง อเลโลสองเป็นไง โคตรตึงอะ ผมไม่น่าความจริงตอนแรกว่าจะทำอเลโลสูงๆนะ แต่ก็ไม่น่าเพราะแรงสูงๆเขาไม่น่าเล่นอเลนกันหรอกจะเล่นก็อาจจะโดนด่าได้ อุ้ย โอ้หนูฟอเรโลทอง ถ้าฟอเรโลทองนี่ หนาวกันเลยทีเดียว เราเนี่ยหนาวเลย เลนเดียวกันซะด้วย ตำนานอันเลนกับตำนานฟอเรนมาเจอกัน คุณอยากรู้ว่าใครชนะ ติดตามในตอนนี้ แล้วเสียงเกมลงไหนวะ เออ เสียงเกมลงไหน ใครมีความรู้สึกแบบ เอ้า แล้วทำไม ไอ้นี่มันไปมันไปเนี้ย
It's not right to steal from others.
ซับ แหวนด้านล่างนะ ไม่ไปช่วย ไม่ไปช่วยไวโอหรอแหวนมันเก่งนะ พอเลยอยู่ไหมเดี๋ยว ซะด้วย
The fiend's world is tumultuous as usual.
ความจริงทุกคนชอบเลือก skill อะไรมาก่อนนะผมชอบเลือก skill สองแต่เมื่อกี้กดผิด โอเค เฮ้ยเพื่อนซ้อนเยอะจัง เฮ้ยเดี๋ยววะ เฮ้ยซับซับเรามาซับเขาก็มาว่ะ
I cannot give you this jade pendant. It was a gift
เอาเลยไหม อย่าให้มันเกิดมัน เกิดมัน
from someone very important to me.
ก็เก่ง อันนี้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  ดิดิเออไม่ใช่อย่างนี้ดิไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ดิไม่ใช่อย่างนี้ดิเออไม่ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเอา เอาลินดิส เอ ไอ ลินดิสปะเนี่ย ลิสเวตราไม่น่าใช่ เอ ไอ ดิชื่อ เดี๋ยวฉันไปแล้ว กลับไปดูเรียนตัวเองก่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เออ เราเจอกันอีกแล้วนะ แล้วก็อุ๊ยอย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้ดิ อย่าลืมอย่างนี้ดิ พี่ ตีคีบหน่อยดีกว่าหาตังหาตัง ต้องมีตังหน่อยนะตอนนี้ถึงจะเล่นเกมเอ้ยถึงจะโหด แล้วก็มันก็ โอเคเราหลบดอกมันได้ หลบไม่ไม่ใช่หลบดอกหลบอันติให้มัน ไม่ได้เราสู้ฟอร์เรนไม่ได้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่ได้ไม่ได้หรอก เฮ้ย
I
ไม่ไม่น่ากลับไปเลยอ่ะเมื่อกี้
You have been
โอ้โหไม่กลับไปก็รอดแล้วโอ้โอ้ดูดิเราตายอยู่คนเดียวเลย อะไร อย่าอย่าว่าตัวเองอย่าว่าตัวเองอย่าว่าตัวเองเราต้องฟาร์มต่อ โอเคเป็นนิดเข้ามาช่วย โอ้โหโอ้โห ไม่ได้เราสู้ฟอร์เรนไม่ได้อะ
The pain world is tumultuous as usual. I thought Roland could save my brethren, but
อย่าได้ไหมพี่ โอ้เลยอืม มันแรงจัง ว่า ไปดีกว่า เราไป เพิ่มเลือดให้ป่า
I did not give you this jade pendant.
เล็กน้อย ให้ป่าเก็บให้ป่า
Very
โอ้โหเลือดเบาขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยเราต้องรอชาติแบบนี้แรง
Has been defeated.
ไอ้สตอมมันแรงมันก็แรงจริงนะ ไม่ไม่ตายอีก
Bravery
โอ้เป็นลิฟไม่นะ
Enemy double kill.
It was just a favor.
ไม่นะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ไม่ได้แรงแรงแรง ไม่แรงนะแรงไม่แรงนะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไม่อยากแพ้ อยากแพ้ไม่อยากแพ้
Enemy bloodbath.
โอ้โห ฆ่าเป็น โอ้โหฆ่าห้า
I hope to find a trace
ตีป้อมตีป้อมตีป้อมเรื่องเลือดก่อน
the faintest one.
เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มาเราต้องหลบก่อน หลบ โอเคลิดมา เฮ้ย
Streaming flow!
ตกใจหมดเมื่อกี้
Emocional, mas não vou contar sombra, eu vou viver na minha vida
โอ้ แหมกด เอฟ คิว ที่จังหวะแต่ด้วย
I hope she can see the lotus I have grown for her.
อุ้ยเอฟเฟกต์ว้าวโคตรเท่อะโคตรเท่โคตรเท่นั่งบน นั่งบนน้ำแข็งรอตัว
I hope she can see the lotus I have grown for her.
เฮ้ ย อย่างเท่
Your team has destroyed a tower.
กีล่าเดี๋ยวกีล่าแทนเพื่อนเดี๋ยว
An enemy has been defeated.
An ally has been defeated.
อืมถ้าพูดว่า เอ็ก คิว มันสำคัญเลยมากวะ ถ้าฟังดูมันก็ดูไม่สำคัญนะ ก็แค่กด ใช้ตอนศัตรูใกล้
You, over there! It's not right to steal from others.
เลือดใกล้ตาย แต่มันสำคัญมากเลยสำหรับผมเนี่ย แบบถ้าตัวไหนออก เอ็ก คิว มาคือแบบไม่มีมูลค่าใจอะ แบบพอแบบเลือดเลือดเหลือนิดเดียวนิดเดียวอย่างเงี้ย มันมักจะเหลือเลือดนิดเดียวหนี ไป
I hope she can see the lotus I have grown for her.
แล้วก็จะ กดตอนที่มันหนีไง อุ๊ย ชื่นชม นางเออเออ
I cannot give you this jade pendant.
รอ
It was a gift
ทูเลน ไป
from someone very important to me.
ฟิลิปเปลี่ยนเลนกับเรานั่นหนึ่งอะ ไอ้เพื่อนเราโดนลุม
The fiend's world is unusual. I thought Gwen could save my brethren, but
เลือกของชิ้นแรกยังไงวะเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฟังเสียงมันก็
Your tower has been destroyed.
Lotus Fall!
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
อุ้ยถอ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 ยไม่ไม่ไม่
An ally has been defeated.
ไม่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  โอ้โหโอ้โหหมึกหมึกไปดิเอากลับร้านอีก
You, over there! It's not right to steal from others. Streaming Flow!
ตายให้หมดไม่ได้หรอวะ
โจมตีฟลอเรนติโนป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ต้องสตันเราต้องเราต้องไม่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 
Enemy has been defeated.
กด เอ็ก คิว เวิร์ดอีกโอ้ทรมานไม่มี เอ็ก คิว เนี่ย
I hope she can see the lotus I have grown for her.
Dragon and Slayer have evolved.
จังเกิล
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แวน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 ไอแวนไอแวนไอแวน
The fiend's world is tumultuous as
An ally has been defeated.
โอ้โห ใครโอ ใครดิงดิงโดยโฮ ดิงดิงดิงโดยโฮ ตะวันติโมบาดโดยโฮตะวันเทพพังกวนโอเค มาดิมาดิ ไม่
Shut down.
คูปองผมเกือบซื้อเอลสุได้แล้วอ่ะ จะซื้อเอลสุเล่นสักหน่อย เอลสุมันราคาห้าร้อยห้าร้อยเก้าสิบปอง มีอยู่ห้าร้อยสี่สิบปอง อยากได้มากเอลสุเนี่ย ลองไปหาเพื่อนเลย ถ้ามัน
An ally has been defeated.
อย่าเลยเด็กขนาดนี้ อย่าอย่าอย่า
An enemy has been defeated.
เยอะจังมากันเยอะแล้วก็เสียเยอะ มาดิ มาดิ มาดิโอ้ ทีลาด ทีลาดอะไรอะไร
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower. You have been defeated. Double kill.
โอ้ขึ้นรัวๆเลยแบบ ไปไปปิ้ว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 อย่างนั้น อย่าให้ฟอเรนมันของเยอะ อย่าให้ฟอเรนมันเกิดอะไรง่ายๆฆ่าแปดตายสาม ไกอาได้เร็วอ่ะ ออกอย่างเร็วอ่ะไกอาได้เร็ว ไกอาที่ของข้อควรระวังนะ ถ้าเจอฟอเรนออกไกอามา ไม่น่าเลย
Your team has destroyed a tower.
ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย หนีโอเคหนีได้
Your team has destroyed a tower.
สกินนี้เท่ว่ะ
Your team has destroyed a tower.
จัดอะ ลินดิกแป๊บนึงลินดิกเราโดนนิดนึงเอ้ยเยอะจังอ่ะ เออไม่ใช่ลินดิก
It was just a favor. Lotus Fall!
โอ้โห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 
Shut down.
อย่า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 ขอร้อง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 อึ๊บโอเค เจ้าหมาตัวน้อย เจ้าหมาตัวจ้อยเฮ้ยเผลอๆฆ่าไปห้าแล้ว ตัวจัด
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ตายตายหาย หายดิ่งดิ่งด้วยเธอหน้าตัวฮะเอ๊ะ กด ผิดจังหวะอีกแล้
You have defeated an enemy.
ว
โจมตี Dark Slayer
แบบ
ได้เลย Nice assisting. โจมตี Dark Slayer ได้เลย You, over there! An ally has been defeated.
ตีแรง
I hope she can see the
มาตี แรงกันนี่หว่า เจ้าหมาตัวน้อยเจ้าหมาตัวจ้อย อ่า
Treading snow. Gotcha!
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
Eu vou chorar uma luva viver a minha vida
เจ้าหมาตัวน้อยเจ้าหมาตัวจ้อย เฮ้ย ไม่เอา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 ทำยิงไปหก ไม่เอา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 ตรงนี้
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
มันเหมาะเหรอไอ้ฟอร์ทัมเมอร์กับในเซ็ตมันมีอ่ะ มันเหมาะเหมาะไหมฟอร์ทัมเมอร์กับไอ้ อันเลนเนี่ยแต่มันก็ได้นะลำแบบให้เดินช้าๆลงหน่อยอ่ะ เดี๋ยวขายรองเท้าขึ้นไปเอาสุดท้ายอ๋อมีแล้วนี่หว่า ไม่เห็น รองเท้าขึ้นอะไรดิ เกาะเกิดด้วย เดี๋ยวให้ ขอให้ครบก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครบก่อนเออคีล่าคีล่าเล่นห้าเกิน
An enemy has been defeated.
ตายอยู่ตัวเจ็ด
Shanizu
ตายเจ็ดห้าหนึ่งใช่ไหมคีล่า ตัวเดียว เดี๋ยวเขามีประเด็นจะเป็น แต่สู้ฟอร์เรนชนะต้องจัง หรือว่าให้มันดาบดาบมันวะดาบมันแย่
Infinite Slayer has
เฮ้ยไอ้นี่ด้วย
Cannot give you this jade pendant. It was a gift.
โจมตี Dark Slayer
Emocional, mas não vou contar som bel vou viver a minha vida da som e na fonte dos casa te dá dia não dá.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Ride the wind!
เออมาดิมาดิ มาดิ มาดิ
Blinding light!
มาดิโอ้ยนิดเดียว พุ่งเข้าไปสิงก็จะเฮ้ยเฮ้ย
Enemy ultimate.
You, over there!
เฮ้ยเพื่อนเราโดนเล่นหลัง
It's not right to steal from others.
เกลียดมากเลยแวร์เอ้ยไม่ใช่ทั้งแวนทั้งฟอเรนเนี่ย เจ้าแม่เพลง
Lotus Fall!
เสียงคน คนแค้นแค้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เลย อะนึกว่าตัว นี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออโห อือ ค่ะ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  อะไรอะไรเอออะไร
Emocional, mas não vou
มาหรือว่าศัตรูเดินมาด้านข้างไม่เห็น ที่แบบ อะไรเมื่อกี้โอ้กีฬาตายไปหนึ่ง
An enemy has been defeated.
ย่ามันเล่นอะไรของมันวะน่ะ ง่ายอยู่ทำไมเราต้องไปแปะตายกีฬาเนี่ย
รวมตัว รวมตัว
The Fiend's world is tumultuous as usual. I thought Quillen could save my brethren.
An enemy has been defeated. Shut down. An enemy has been defeated.
เรียบร้อยตายตาย แต่ก็หนึ่งตา โอ้โหหนึ่งตา นานจัด อ่ะ เอาไว้แค่นี้ละกัน ตาเดียวพอ เดี๋ยวคลิปนานเกิน นานเนี่ยเราคนดูเบื่อ เอ็ม วี พี ว่า เปลี่ยนชื่อมานี่ดวงก็ยังไม่เปลี่ยนนะ กระตุกเลย อ่ะ ระหว่างนี้แหละ บายบาย